หลังจากที่ออโต้โซล่ารู้ถึงแผนการของสตาเลีย ทางด้านสตาเลียที่เห็นการเคลื่อนไหวของพวกมังกรแปลกไปก็เกิดความสงสัย แต่พอมองดูดีๆก็พบว่าพวกมังกรกำลังเคลื่อนพลไปยังฐานทัพของเธออยู่ สตาเลียที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ในทันทีว่าแผนการของเธอนั้นถูกมองออกหมดแล้ว ที่สตาเลียสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของพวกมังกรถึงขนาดนั้นก็เพราะว่าดวงตาของเธอสามารถมองเห็นจิตที่ปล่อยออกมาจากสิ่งต่างๆได้ ซึ่งตัวตนของมังกรก็เปรียบเสมือนความมืดมิด และที่ป่าแห่งนี้ก็ได้ถูกความมืดมิดปกคลุมไปหมดแล้ว สตาเลียที่รู้ว่าแผนการของตัวเองถูกมองออกก็ได้บอกให้ทุกคนเตรียมตัวรับแรงกระแทก พอพูดจบจู่ๆก็ได้มีมังกรตัวหนึ่งพ่นไฟโจมตีใส่สตาเลีย แต่สตาเลียก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีมังกรอีกตัวหนึ่งเข้ามาโจมตีสตาเลียอีกด้านหนึ่ง แต่คริสก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน ซึ่งมังกรที่เข้ามาโจมตีพวกสตาเลียนั้นก็คือมังกรเจริญพันธุ์ ซึ่งมังกรเจริญพันธุ์แค่หนึ่งตัวจะต้องใช้นักล่ามังกรมากกว่า 10 คนถึงจะจัดการมันได้ และมังกรเจริญพันธุ์ที่เข้ามาโจมตีพวกสตาเลียนั้นก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ออโต้โซล่าที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใจ เพราะเขาพาพวกมังกรเจริญพันธุ์มาตั้ง 40 ตัว และในตอนนี้พวกสตาเลียก็ถูกมังกรล้อมรอบเอาไว้ทุกทิศทาง ในตอนนั้นเองออโต้โซล่าก็ได้สังเกตเห็นว่าระยะวงเวทที่ดูดซับพลังเวทนั้นมีรัศมีถึง 2 กิโลเมตร ระดับการพัฒนานี่มันเกินกว่าอาณาจักรที่ล้าหลังแบบนี้จะทำได้ ในตอนนั้นออโต้โซล่าก็ได้นึกถึงคำพูดของบิลลิม มันนั้นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่สามารถใช้เวทเขตแดนได้เหนือกว่าเขา ออโต้โซล่าก็คิดจะต้องเป็นฝีมือของผู้หญิงคนนั้นไม่ผิดแน่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะได้เปรียบก็เถอะ แต่มันนั้นก็มีสิ่งเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นหลายอย่าง และต่อให้จะชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ ถ้าหากว่าองค์หญิงศาสตราเงินหนีรอดไปได้ก็เท่ากับว่าแพ้อยู่ดี ออโต้โซล่าก็เลยให้ความสนใจกับวงเวทที่อยู่ในฐานทัพเป็นพิเศษ ตัดมาทางด้านไอแซค ไอแซคนั้นก็คิดหนัก เพราะในตอนนี้ทหารที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาถูกจัดการไปจนเกือบหมดแล้ว จู่ๆทุกคนก็ได้ล้มลงไปดื้อๆ พอรู้สึกตัวอีกทีพวกนั้นก็เต็มไปด้วยเลือดและตายไปซะแล้ว ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เถอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคงจะเป็นเพราะเจ้านั่นสินะ แต่แล้วในตอนนั้นเขตแดนที่คอยปกป้องพวกไอแซคก็ได้หายไป ไอแซคที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจได้ในทันที เจ้ามังกรตัวสีขาวนี่คงจะเป็นมังกรเจริญพันธุ์ไม่ผิดแน่ ไอแซคที่รู้แบบนั้นก็ได้บอกให้ทุกคนถอยไปอยู่แนวป้องกันที่2ไอแซคก็คิดเจ้ามังกรตัวนี้ใช้เวทอะไรกันนะ ในตอนนั้นไอแซคก็ได้นึกถึงคำพูดของคริมสัน อันมาเทีย ราชาแห่งเผ่าพันธุ์ เป็นผู้ใช้เวทหยุดเวลา และการต่อสู้ในครั้งนี้ก็อาจจะมีมังกรเจริญพันธุ์ที่ใช้เวทแบบเดียวกันก็เป็นได้ ไอแซคนั้นก็คิดว่าเจ้ามังกรตัวนี้คงจะใช้เวทหยุดเวลาได้แน่ และทันทีที่พวกทหารยิงปืนใส่เจ้ามังกร เจ้ามังกรก็ได้ใช้เวทหยุดเวลาพร้อมๆกับที่ทำการสังหารทหารพวกนั้นไปด้วย ไอแซคที่รู้ทันก็ได้ยกดาบขึ้นมากันก่อนที่เจ้ามังกรจะใช้เวทหยุดเวลา พวกทหารที่เหลือก็ได้เข้ามาคุ้มกันไอแซคพร้อมกับที่บอกให้ไอแซคหนีไป เดี๋ยวพวกเขาจะรับมือตรงนี้ให้เอง แต่ยังพูดไม่ทันจบพวกทหารก็ได้ถูกจัดการไปในพริบตา ไอแซคที่เห็นแบบนั้นก็คิด เวทที่โกงขนาดนี้เขาจะไปเอาชนะได้ยังไงกัน แต่แล้วไอแซคก็ได้คิดขึ้นมาได้ บางทีเจ้ามังกรนี่อาจจะมีเวลาจำกัดในการหยุดเวลาต่อครั้งก็เป็นได้ ไม่งั้นพวกเขาคงได้ตายกันไปทั้งหมดแล้ว หลังจากที่มันใช้เวทหยุดเวลา มันคงต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะใช้เวทหยุดเวลาได้อีกครั้ง ไอแซคที่รู้แบบนั้นก็ได้ใช้จังหวะนั้นเข้าไปโจมตีเจ้ามังกร เจ้ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็ได้โจมตีสวนกลับมา แต่ไอแซคก็สามารถปัดการโจมตีนั้นไปได้ เจ้ามังกรที่เห็นว่าไอแซคฝ่าการโจมตีของมันมาได้ก็ได้กระโดดหลบทันทีทำให้การโจมตีของไอแซคโดนเจ้ามังกรแค่เฉียดๆไอแซคที่เห็นแบบนั้นก็เจ็บใจ เพราะเวลาของเขาคงจะหมดแล้ว เจ้ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็จะทำการหยุดเวลา แต่แล้วในตอนนั้นคริมสันก็ได้พูดขึ้นมาว่าเงียบไปซะ เจ้ามังกรที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับชะงัก เพราะออร่าที่คริมสันปล่อยออกมานั้นเหมือนกับอันมาเทียที่เป็นเจ้าแห่งเผ่าพันธุ์ ในตอนนั้นคริมสันก็ได้โยนลูกแก้วอะไรบางอย่างไปใส่เจ้ามังกร เจ้ามังกรที่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรก็ได้ใช้เวทหยุดเวลาเอาไว้ และในตอนที่เวทหยุดเวลาทำงานก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลูกแก้วนั้นได้ระเบิดออกมา ซึ่งลูกแก้วนี้ก็คือลูกแก้วที่กักเก็บพลังแสงอาทิตย์เอาไว้ เดิมทีลูกแก้วนี้สามารถปล่อยพลังแสงอาทิตย์ออกมาได้แค่ชั่วครู่ แต่เพราะเวทหยุดเวลาก็เลยทำให้เจ้ามังกรถูกแสงอาทิตย์แผดเผาจนสลายไป หลังจากที่เวทหยุดเวลาหายไป ไอแซคก็ได้ถามกับคริมสันว่าเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้น แล้วมังกรเจริญพันธุ์ตัวนั้นล่ะ ถ้าเป็นเจ้านั่นฉันกำจัดไปแล้วล่ะ ในตอนนั้นเองพวกชาวบ้านก็ได้มาบอกกับคริมสันว่าพวกเขาจัดกำลังรบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอแซคที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจที่คริมสันลากคนธรรมดาเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งชาวบ้านพวกนี้ก็เตรียมใจที่จะออกล่ามังกรไปพร้อมๆกับหน่วยเกราะเงิน เพราะพวกเขาไม่อยากจะถูกปกป้องอยู่ฝ่ายเดียว คริมสันที่เห็นแบบนั้นก็เลยเอาอาวุธให้กับพวกชาวบ้านไป ซึ่งนั่นก็เป็นแผนการของคริมสัน แต่ไอแซคก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้ประชาชนมาต่อสู้ร่วมกัน คริมสันก็ได้บอกถึงอย่างนั้นก็เถอะ คนพวกนี้ก็สามารถจัดการกับมังกรเจริญพันธุ์ได้นะ นายน่ะวางใจซะเถอะ จากนั้นคริมสันก็ทำการล้างสมองพวกไอแซค เพราะตอนนี้ออโต้โซล่ารู้แผนการของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คริมสันก็คิดออโต้โซล่าคงจะสะกดจิตผู้คนให้มาล้อมรอบวงเวทเป็นแน่ ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะทำให้ได้พลังเวทมากขึ้นไปอีก แต่ถึงอย่างนั้นกว่าจะได้พลังเวทครบ พวกทหารก็คงจะตายกันไปหมดแล้ว เพื่อที่จะปกป้องสิ่งนั้นจะทำยังไงกันล่ะ พวกขยะที่ถูกล้างสมองด้วยยาก็ต้องใช้พวกขยะที่ถูกล้างสมองด้วยจิตเข้าต่อสู้ล่ะนะ เอาละพวกเราทุกคนไปปัดเป่าพวกมังกรกันเถอะ ในตอนนั้นเองก็ได้มีมังกรตัวหนึ่งกำลังทำลายกำแพงของฐานทัพอยู่ ซึ่งเจ้ามังกรตัวนี้ก็โมโหเอามากๆ เพราะไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจอแต่เขตแดนเต็มไปหมด และเจ้ามังกรตัวนี้ก็คือมังกรลำดับที่ 13 อุสเกา ฟูที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็เริ่มจะรำคาญเจ้ามังกร เจ้ามังกรพอเห็นฟูก็ดีใจที่ได้เจอกับมนุษย์สักที เจ้าน่ะนำทางข้าไปหาวงเวทที ถ้ายอมทำตามที่ข้าสั่งข้าจะให้เจ้าตายแบบสบายๆ ฟูที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโห เพราะไอ้โง่เสียงดังแบบแกพยายามที่จะเข้าใกล้วงเวทของฉัน มันนั้นทำให้ฉันหลับไม่ค่อยสนิทเลย พอพูดจบฟูก็ได้ใช้แขนมังกรของตัวเองจัดการกับอุสเกาไป พร้อมๆกับที่ดูดพลังเวทของอุสเกามาด้วย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ สตาเลียที่รู้ว่าพลังเวทที่ต้องใช้ในการเคลื่อนย้ายจะต้องกำจัดมังกรมากกว่า 17,000 ตัวก็ถึงกับอึ้ง ใครมันจะไปทำได้กันล่ะ แต่ฟูก็บอกการต่อสู้ในครั้งนี้จะมีมังกรระดับสูงและระดับกลางอยู่ ซึ่งมังกรระดับกลางนั้นก็มีพลังเวทมากกว่ามังกรระดับต่ำถึง 10 เท่า ตัดกลับมาที่ปัจจุบันอุสเกาที่ตายไปก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพลังของรุ่นพี่ข้าถึงได้มาอยู่กับเจ้านี่ได้ หลังจากที่ฟูดูดพลังเวทจากอุสเกามาได้แล้ว พวกลูกน้องก็ได้เอาไม้มาฟาดหัวของฟู เพราะกลัวว่าฟูจะสูญเสียตัวตนไป ฟูที่ถูกตีหัวก็โมโหพร้อมกับที่ถามเป็นความคิดใครกัน ซึ่งทุกคนก็ได้โยนความผิดไปให้มาจอก้า ฟูที่รู้แบบนั้นก็แค้นแบบสุดๆ ทางด้านคริมสันที่ยืนดูอยู่ก็ปลื้ม เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าพวกมนุษย์จะสามารถจัดการกับมังกรลำดับที่ 13 ได้ ซึ่งคริมสันก็อยากจะได้หน่วยเกราะเงินนี้แบบสุดๆ เพื่อที่จะได้มาครอบครองก็มีแต่จะต้องช่วยหน่วยเกราะเงินนี้ก่อน แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีรากไม้ผุดขึ้นมาจากพื้น พวกชาวบ้านที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ทุกคนรีบหนีไป เดี๋ยวพวกเขาจะยิงสกัดเอาไว้ให้เอง ฟูที่เห็นแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคริมสันถึงให้คนธรรมดามาเข้าร่วมต่อสู้ในครั้งนี้ด้วย คริมสันก็บอกเดี๋ยวฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังทีหลัง ตอนนี้ต้องรีบหนีไปจากตรงนี้ซะก่อน เพราะตอนนี้รากไม้ได้ทำลายเขตแดนไปจนหมดแล้ว พวกเรารีบไปปกป้องวงเวทกันก่อนเถอะ ฟูที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่ภาวนาให้องค์หญิงสตาเลียจัดการพวกมังกรให้ครบตามกำหนดไวๆ พวกเขาจะได้หนีไปจากตรงนี้สักที ตัดมาทางด้านนอก ในตอนนี้พวกสตาเลียก็ได้ต่อสู้กับมังกรอย่างดุเดือด และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกมังกรนั้นจะเสียเปรียบ และในตอนที่ทุกคนกำลังจัดการกับพวกมังกรอยู่นั้น สตาเลียที่สั่งการอยู่ก็ไม่ทันระวังตัว จนถูกมังกรตัวหนึ่งโจมตีเข้าที่ด้านหลังจนหมดสภาพไป ออโต้โซล่าที่เห็นแบบนั้นก็บอกเท่านี้ก็คงจะจบแล้วสินะ แต่ในตอนนั้นโทล่าก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันนั้นคงจะยังไม่จบหรอก เพราะ 300 เมตรข้างหน้าข้าพวกมังกรระดับต่ำนั้นถูกจัดการไปมากกว่า1 ใน 3 แล้ว ถ้าหากเอาจำนวนเข้าสู้ต่อไปอาจจะเป็นเราที่แตกพ่ายได้ ซึ่งตั้งแต่ตอนที่ชินกับกามได้มาช่วยแลกหน้า ทั้ง 3 คนก็ได้ไล่จัดการกับมังกรมาตลอดโดยไม่พัก ถึงแม้ว่าชินกับกามจะเหนื่อยมากแค่ไหน แต่ทั้งสองคนก็ไม่พัก เพราะขนาดแลกหน้าที่อยู่ในสภาพปางตายแบบนั้นยังไม่พักเลย ทางด้านแลกหน้าถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะขยับ แต่ใจนั้นก็อยากพักแบบสุดๆ แต่อีกใจก็อยากจะจัดการกับพวกมังกรให้หมด เพราะเขาไม่อยากให้ใครต้องสูญเสียไปมากกว่านี้ ฉันจะต้องจัดการกับพวกมังกรด้วยตัวของฉันเพียงคนเดียว เพราะตั้งแต่ต้นจนจบมีแค่ฉันเพียงคนเดียวที่สามารถรอดมาได้ ดังนั้นฉันเลยไม่อยากจะต่อสู้ร่วมกับใคร คนที่จะต่อสู้ร่วมกับฉันได้นั้นจะต้องเป็นคนที่ตายแล้วไม่ส่งผลอะไรต่อฉัน ไม่นานทั้ง3คนก็ได้ฝ่าฝูงมังกรเข้าไปจนถึงตัวของออโต้โซล่า ออโต้โซล่าที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกตื่นเต้น นานๆทีก็อาจจะมีการคำนวณผิดพลาดกันบ้างล่ะนะ ทางด้านแร็กนาก็ได้รู้สึกราวกับว่าตัวของเขานั้นเข้าใกล้ตัวเองในอนาคตแบบบอกไม่ถูก นี่ฉันกลับมาจากนรกอีกแล้วสินะ
かつてないほどに今、未来の俺を近く感じる。俺はまた地獄に戻ってきた。